สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับ วันนี้นะครับทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ของเราจะลงสนามในเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับ พบกับทีมชาติบรูไน เพื่อนๆที่ติดตามนะครับข่าวคราวฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดความหวังของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยในการที่ไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์โลกในรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ นักเตะในชุดนี้เนี่ยครับมีฝีเท้าที่ถูกตาถูกใจนะครับแฟนบอลทั่วประเทศ ถือว่าเป็นทีมที่น่าชมนะครับในการแข่งขันอย่างยิ่งเลย ก็เสียดายนะครับที่ทางฟรีทีวีนะครับทางทีวีที่ทั่วไปแพร่หลายเนี่ยทั่วประเทศไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณ เอ เอส นะครับ เอ เอส Play ที่ทำการถ่ายทอดสดให้ประชาชนชาวไทยได้รับชมนะครับที่จริงแล้วผมพูดแบบนี้เหมือนกับเราแข่งอยู่ทวีปอื่นประเทศอื่นที่จริงไม่ครับ เราแข่งกันที่ชลบุรีเนี่ยบ้านเราแท้ๆครับ เป็นทีมชาติของเราแท้ๆเลยทีมเยาวชนก็น่าเสียดาย ก็หวังว่านะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราเนี่ยจะหันมาสนใจนะครับการกีฬาสำหรับเยาวชน หรือการกีฬาในประเทศไทยเรานี้โดยเฉพาะฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลเราเป็นกีฬามหาชนนะครับมีคนติดตามนับสิบล้านคนนะในประเทศนี้ แล้วก็ฟุตบอลเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในกระทรวงกีฬากระทรวงหน้าที่เกี่ยวกับทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับ ตอนนี้ฟุตบอลของเรากำลังพัฒนาขึ้นสู่นะครับเป้าหมายที่สูงนะ อย่างน้อยก็ในรอบ สิบหก ปีนะครับ แต่ในสายตาผมเนี่ยพัฒนาการนี้เป็นพัฒนาการที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในรอบ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเลยนะครับสำหรับฟุตบอลไทยในช่วงนี้ เป็นช่วงที่เราต้องช่วยกันครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์เผยแพร่และอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเรียนไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้เลยนะครับทางชาติเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามอินโดนีเซียเนี่ยประชาชนเขาไม่รู้กี่สิบล้านคนกี่ร้อยล้านคนนะครับเขาได้รับชม เพราะว่าได้มีการใส่ใจนะครับจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นความสำคัญนะครับในกีฬาประเภทนี้นะถึงแม้ว่าฟุตบอลเราจะซบเซามาเป็นสิบ สิบกว่าปีนะแต่ว่าตอนนี้เขาได้เริ่มต้นใหม่ขึ้นมาต้นปีแล้วครับใครไม่ทันเหตุการณ์ต้องทันเหตุการณ์ได้แล้วนะครับ ต่อไปนี้ฟุตบอลไทยเรามีความหวังตอนนี้เราขึ้นมานะครับในรอบสิบเดือนเราแซงขึ้นมา ยี่สิบ ชาติแล้วนะและกำลังจะพุ่งเป้าไปสู่ในระดับชั้นดีนะครับของเอเชีย และจะก้าวต่อไปเรื่อยๆ ก็อยู่ที่แรงสนับสนุนครับแล้วสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและเยาวชนของเราก็คือ passion ทางด้านน้ำใจนักกีฬาวิธีการทำทีมครับ การก้าวเดินต่างๆที่เต็มไปด้วยสปิริตนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับสังคมเราอย่างมาก และนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ที่จะแข่งกันเย็นนี้เนี่ยและจะแข่งกันอีกหนึ่งแมตช์นะครับในวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นทีมฟุตบอลที่ประชาชนไทยให้ความสนใจอย่างมากเลย นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับผมก็จะพยายามพูด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละคลิปแต่ละคลิปขอให้เพื่อนเข้าใจเพราะว่ามันอาจจะเป็นกระแสเสียงที่อาจจะถึงผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับว่าการกีฬานี่มันสำคัญท่านลองนะครับสำรวจดูได้นะครับว่าประชาชน ที่เขาสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลมีเยอะและยิ่งถ้าได้รับการถ่ายทอดสดเผยแพร่ไปทางสื่อฟรีทีวีเนี่ย โดยเฉพาะทีมชาติไทยในยุคนี้นะ โดยเฉพาะทีมเยาวชนรุ่นต่างๆ ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ ชุดใหญ่ครับทีมชาติไทยเราก็เพิ่งคว้าแชมป์คิงคัพมา หมาดๆครับ และเราก็แซง ยี่สิบ ประเทศขึ้นมาในอันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกแล้วครับตอนนี้ภายในระยะเวลาแค่ สิบ เดือน สำหรับนะครับสปอนเซอร์นะครับที่จะเอาไปถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีเนี่ย ถ้าท่านอยู่ในฝ่ายที่นะครับหา หานะครับกีฬาหรือหาสิ่งต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยเพื่อจะโฆษณาสินค้าท่านเนี่ย ท่านจะต้องเห็นครับตอนนี้ไม่เห็นไม่ได้แล้วถือว่าท่านตกตกยุคเลยถ้าท่านมองไม่เห็นบอลไทยตอนนี้นะครับ ท่านเห็นช้าไปหน่อยนึงท่านจะเสียเปรียบคู่แข่งนะ บริษัทแฟบบริษัทสบู่ยาสีฟันทั้งหลายเนี่ยถ้าท่านจับกระแสนี้ได้ท่านรีบนะครับ อย่างสื่อไทยรัฐทีวีเนี่ยต้องขอบพระคุณมากเลยครับถ่ายทอดสดทีมไทยชุดใหญ่ ของเราเนี่ยทัวร์นาเมนต์ยาวเลยเนี่ยเห็นไหมครับเขาสายตาไว เขารู้ว่าการกีฬาประเภทฟุตบอลตอนนี้กำลังก้าวหน้าอย่างมากเขาจับกระแสทันทีเลย นะครับแล้วก็สื่ออื่นครับไม่ว่าจะเป็นช่องของรัฐบาลเราที่ดูแลหรือช่องเอกชนต่างๆนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลเราเนี่ยผมคิดว่าถ้าทำตรงนี้จะได้ใจ นะครับประชาชนอย่างมากเลยและจะเป็นประโยชน์ต่อลูกหลานเราเยอะ นะครับเป็นประโยชน์ทางด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับท่านอยากจะให้มีซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้แหละครับคอยดูให้ดีครับช้างศึกของเรา ไม่มากก็น้อยนะครับตอนนี้กำลังเริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วครับ และต่อไปมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆผมเสนอกราฟนะครับทีมชาติไทยมาแล้วว่ามันก้าวกระโดดขึ้นมานะ กระโดดพรวดขึ้นมาเลยนะครับปีนี้เนี่ยและเป็นกีฬามหาชนไม่เป็นไม่แพ้มวยนะครับ เพื่อนเพื่อนนะครับในช่องบอกว่ามีการถ่ายทอดสดมวยทุกวันเลยแต่ฟุตบอลไม่ค่อยเห็น ตอนนี้นะครับฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นไทยลีก ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมบอกแค่นี้แหละ จะไม่เหมือนที่ผ่านมาสิบกว่าปีแน่นอนครับ ดังนั้นนะครับ เราควรจะติดตามนะครับโดยเฉพาะที่จริงแล้วกระทรวงที่รับผิดชอบเกี่ยวกับกีฬาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยควรจะรู้เรื่องนี้ดีนะ ต้องกราบเรียนนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ในกระทรวงเหล่านี้นะผมคิดว่าควรจัดงบประมาณสนับสนุนทางด้านการถ่ายทอดสด และการถ่ายทอดสดเนี่ยผมต้องกราบเรียนนะครับเพื่อนๆที่รับชมช่องผมนะ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับไม่ใช่หน้าที่ของสมาคมฟุตบอลของมาดามแป้งนะ ที่จะมาซื้อเวลาหรือต้องนะครับทำแผนกอีกแผนกหนึ่งในการจัดการในการหาสปอนเซอร์ถ่ายทอดสด ตรงนี้ สมาคมเรามีหน้าที่พัฒนาฟุตบอลนะครับพัฒนากรรมการพัฒนาลีก แต่ส่วนการสื่อที่จะ นำฟุตบอลนี้ไปสู่สายตาประชาชนเนี่ย ถ้าเป็นทีมชาติผมเห็นเป็นหน้าที่โดยตรงครับของกระทรวงที่รับผิดชอบทางด้านการกีฬานะ ไม่ว่าท่านจะเป็น รองนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่อยู่สำนักนายกหรือดูแลกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬา หรือนะครับทรัพยากรมนุษย์เนี่ยตรงๆเลยครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่เหนือบ่าฝ่าแรงเลย นะครับเราโฟกัสได้ทุกเรื่องนะ อันนี้มันเป็นกีฬามหาชนเป็นกีฬาประเภททีม และตอนนี้ผมอยากจะกราบเรียนสิ่งที่สำคัญนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คือตอนนี้การพัฒนาฟุตบอลของไทยเราเนี่ย เข้าก้าวเดินตามระบบของ Japan Way ซึ่งเป็นการ พัฒนาในด้านมิติทางด้านความคิด มิติทางด้าน อุดมคติครับ ในการที่จะสร้างนวัตกรรมต่างๆให้เกิดขึ้นในสังคม เขาสร้างครอบครัวฟุตบอลในลักษณะทำให้สังคมเรานี้รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย และมีวิธีการในการที่จะ ทำให้ระบบฟุตบอลหรือระบบต่างๆในองค์คาพยพฟุตบอลเนี่ย ก้าวเดินขึ้นไปสู่ในระดับเอเชียและระดับโลกครับ คล้ายๆกับการผลิตรถยนต์มอเตอร์ไซค์การทำโรงงานที่มีคุณภาพนั่นแหละครับวิธีการคิดนี้เป็นวิธีการที่ผมคิดว่านะถ้ามีการถ่ายทอดสด และมีการประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงเนี่ย มีรายการฟุตบอลดีๆทางสื่อฟรีทีวีนะครับ แล้วมีการพูดถึงเรื่องระบบ Japan Way วิธีคิด แฟชั่นต่างๆมันเข้ากันได้นะกับระบบของประเทศไทยเรานะครับที่ต้องก้าวกินข้าวทีละคำนะเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ มีความพอเพียงแล้วก็มีสปิริต มันตรงกับนะครับทางด้านศาสนาด้วยเกี่ยวกับ หลักของการรู้แพ้รู้ชนะรู้จักละอายเกรงกลัวต่อบาปทุกอย่างมันมารวมกันหมดเลยครับตอนนี้ ถ้าไม่ทำแบบนี้ เราจะไม่สามารถแข่งขันกับโลกใบนี้ได้และตอนนี้ฟุตบอลไทยผมไม่ได้พูดเกินไปนะ เรากำลังไปในเวแบบนี้แหละครับและตรงนี้เองครับถ้าเกิดมันสู่สายตาประชาชนและได้รับความนิยมขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เยาวชนไทยและคนไทยเราจำนวนมากได้เรียนรู้วิธีการก้าวเดินไปสู่ใน ใช้ชีวิตนะครับการทำงานการเล่นกีฬา ที่มันสามารถจะไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันและการสร้างสรรค์สังคมที่ดีครับ ตรงนี้เองครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่านะเราควรจะมีการเผยแพร่และส่งเสริม จุดนี้แหละครับที่มาซาดะอิชิกำลังสร้างสรรค์ทีมชาติไทยตอนนี้ มีเพื่อนๆมานะครับคอมเมนต์นะครับบอกว่า ปีนี้เป็นปีที่แปลกนะสองพันยี่สิบสี่เนี่ย ฟุตบอลทีมชาติไทย ในชุดใหญ่เลยนะครับหัวหอกของ ฟุตบอลเราเนี่ย ฟุตบอลทีมเยาวชนแล้วก็ฟุตบอลในไทยลีก ยกระดับขึ้นผิดหูผิดตาครับ และสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกว่าฟุตบอลเราเนี่ยเป็นฟุตบอลสปิริตคือทีมสปิริตจริงๆมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเล่นสะอาดครับทีมชาติไทยเราเล่นเล่นสะอาดมาก ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่า ตอนนี้เราพัฒนาฟุตบอลของเราโดยการพัฒนาฟุตบอลโดยทรัพยากร บุคคลของเราโดยนักกีฬาของเราเนี่ย ให้เป็นทีมที่มีคุณภาพ อาจจะไปไม่เร็วครับไปไม่เร็วแต่ตอนนี้เราประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งเลย ตอนนี้ทีมชาติไทยขึ้นมาสูงสุดครับในเอเชียเนี่ย เรามี ranking ฟีฟ่าที่ก้าวกระโดดขึ้นมาได้ดีที่สุดในเอเชีย สิ่งเหล่านี้นะถ้าเกิดขึ้นในอินโดนีเซีย เกิดขึ้นในสิงคโปร์หรือเกิดขึ้นในเวียดนามเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นข่าวใหญ่แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดส่งเสริมกันอย่างเต็มที่แล้วในประเทศนั้นๆนะ แต่ผมแปลกใจความเงียบในประเทศของเรานะ นะครับตอนนี้สื่อมวลชนนะบรรดาเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่เป็นสื่อมวลชนที่มีความนิยมในประเทศนี้ต่างตื่นตัวกันครับเรื่องนี้ ถึงระดับฟุตบอลไทยแม้กระทั่งสื่อในระดับเอเชียเขาก็สนใจทีมชาติไทยเป็นอย่างมาก นะครับ น้ำขึ้นให้รีบตักครับตรงนี้แหละครับที่ท่านจะสามารถทำผลงานในการที่จะ ถ่ายทอดสดส่งเสริมนะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทย เพื่อที่จะทำให้ประชาชนเราได้รับชมสิ่งดีๆ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมต้องถ่ายทอดสด เพราะระดับฟุตบอลของเราไม่เหมือนเดิมครับ มันเป็นศักราชใหม่ของวงการฟุตบอลไทยแล้ว เรื่องนี้ใครไม่พูดผมขอพูดเองครับแล้วผมไม่เสียหน้าด้วยเพราะผมคิดว่าฟุตบอลไทยเนี่ย มันจะสร้างนะครับสร้าง เยาวชนเราได้อีกหลายรุ่น มันจะทำให้เยาวชนเราเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพนะไม่จำเป็นต้องมาเตะฟุตบอลนะครับ อยู่พีระมิดยอดซ้ายก็ได้ แต่ถ้าดูฟุตบอลไทยบ่อยๆดูการพัฒนาของอิชิที่พัฒนาฟุตบอลไทยตอนนี้นะ ดู passion ต่างๆดูวิธีการเล่นที่มีน้ำใจนักกีฬานะ มีความทุ่มเทมีความอุตสาหะพยายามวิธีการจัดแผนการเล่นที่มีวิธีคิดที่สลับซับซ้อนที่สามารถแข่งขันกับทีมระดับสากลเขาได้มันสามารถประยุกต์เข้ากับธุรกิจ ประยุกต์เข้ากับการงานแม้กระทั่งนะครับถ้าท่านเป็นข้าราชการเนี่ยสามารถประยุกต์เข้าใช้ในระบบหน่วยงานของท่านนะ ในการพัฒนาคนในในภายใต้การบริหารของท่านได้ วิธีการนี้คือ Japan Way ครับคือระบบของญี่ปุ่น เป็นระบบที่น่าสนใจอย่างมากเลย นะครับผมพูดมาตั้งยาวไม่มีอะไรครับอยากให้ถ่ายทอดสดครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณ เอ เอส Play นะ สำหรับการถ่ายทอดสดครั้งนี้อย่างน้อยก็มี เอ เอส นะครับที่เล็งเห็นความสำคัญนะ ติดตามนะครับตั้งแต่นู่นนะ ที่เกาหลีนะครับโซเอิร์ธรัฐครับก็ได้ดูทางนี่แหละครับส่วนมากแล้วก็จะเป็น ค่ายอย่าง True นะครับอย่าง True อย่าง เอ เอส เนี่ยที่ถ่ายทอดให้เราดูนะพอจะได้ดูบ้าง ตรงนี้เองก็น่าเสียใจนะนี่ฟุตบอลทีมชาติเราแท้ๆนะครับไม่ใช่บอลสโมสร นะครับก็ขอพูดเรื่องนี้แล้วกันครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อแล้วกัน เพื่อนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ผ่านมาหรือหรือลูกสาวเขาอาจจะเผลอเปิดลูกชายอาจจะเผลอเปิดช่องผมนะ คุณพ่อขับรถอยู่อาจจะได้ยินที่ผมพูดก็ได้นะครับต้องกราบเรียนนะครับ ถ้าน้องถือโทรศัพท์อยู่ฟังรายการพี่อยู่นะช่วยหันโทรศัพท์ไปทางคุณพ่อด้วยนะครับ ถ้าคุณพ่อน้องทำงานอยู่ในกระทรวงกีฬา <laughs> มองมองตาแล้วก็อ้อนวอนด้วยนะครับช่วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยยังไม่แข่งนะแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมปล่อยคลิปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงการแข่งขันระหว่างทีมชาติเติร์กเมนิสถานนะครับพบกับ ทีมชาติอินเดียคู่นี้น่าน่าชมมากนะครับในคู่แรกเวลา สิบหกนาฬิกานี่ครับในรุ่น ยู สิบเจ็ด ใครตามติดตามนะครั้งที่แล้ว สิบหกนาฬิกาเขาถ่ายทอดสดกันทาง Facebook นะครับไทย Thailand Youth นะครับก็สามารถชมได้ แล้วก็เราจะได้เห็นนะครับว่าเติร์กเมนิสถานที่แพ้เราไปเมื่อกี้เนี่ย กับอินเดียจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าสองทีมคือทีมคู่แข่งของเรา ในสายตาผมผมคิดว่าเติร์กเมนิสถานนะแข็งแกร่งมาก อินเดียแข็งแกร่งครับแต่ผมคิดว่าเป็นรองเติร์กอยู่ เราชนะเติร์กเมนิสถานมาแล้วเนี่ยโอกาสเข้ารอบเราสดใสมากครับสำหรับอินเดียเนี่ยเขาเอาชนะบรูไนมาได้สิบสามประตูต่อศูนย์นะ ก็รอดูครับว่าวันนี้สองทีมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเราจะได้ประเมินได้ครับในแมตช์หน้าที่เราจะเจอกับทีมชาติอินเดียในวันที่ยี่สิบเจ็ด สำหรับวันนี้ไทยเจอกับบรูไนนะครับทางด้านปรเมศละอองดีนะครับโดนเติร์กเมนิสถานกระแทกไป สามสี่ ครั้งนะครับมีอาการยังมีอาการบาดเจ็บนะที่หัวไหล่ บริเวณไหล่อยู่นะครับ แต่นะครับกระแสข่าวบอกว่าไม่ได้ถึงขั้นกระดูกหักหรือมีอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงนะครับเป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อ ก็ถือว่าสบายใจครับ ก็ถือว่าบาดเจ็บกล้ามเนื้อทางด้านกล้ามเนื้อเฉยๆ ก็สามารถที่จะพักผ่อนหนึ่งแมตช์ก็คือ แมตช์นี้นะครับเจอกับบรูไนปรเมศละอองดีเจ้าหัวฟูเราอาจจะไม่ได้ลงนะ ก็รอเชียร์น้องเขาในแมตช์หน้าแล้วกันนะครับในการเจอกับทีมชาติอินเดียวันที่ยี่สิบเจ็ดเวลา ยี่สิบนาฬิกา สำหรับคืนนี้นะครับที่ทีมชาติไทยเราจะเจอกับทีมชาติบรูไนเนี่ยถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play วิธีการก็ไม่ยากครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับใครอยากจะชมนะครับ ให้ท่านใช้เบอร์ของ ลูกค้า เอ ไอ เอส นะครับที่ใช้โทรศัพท์ของ เอ ไอ เอส ที่มีเบอร์โทรของ เอ ไอ เอส นะครับ ล็อกอินเข้าไปครับ แล้วก็รอการส่งรหัสกลับมายังโทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับ แล้วท่านก็เอารหัส ตัวที่เขาส่งกลับมาให้ล็อกอินเข้าไปดูครับ ท่านสามารถล็อกอินได้ทั้งในโน้ตบุ๊กในโทรศัพท์มือถือหรือในคอมพิวเตอร์ของท่านนั่นแหละครับสามารถชมกันได้เลย สำหรับผู้ที่มีสมาร์ททีวีก็สามารถชมได้ครับตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ จะต้องทำให้เป็นทำให้เป็นก็ต้องให้น้องๆและหลานทำให้นะครับเปิดที่ผมพูดให้ให้ให้หลานฟังให้น้องฟังก็ได้ครับที่เขาทำเป็นนะ บอกว่าให้ใช้เบอร์โทรของ เอ ไอ เอส ครับเบอร์เบอร์ใดก็ได้นะ นะครับในการล็อกอินเข้าไปในแอปของ เอ ไอ เอส Play เสร็จแล้วเมื่อเราส่งข้อความไปแล้วว่าล็อกอินด้วยเราล็อกอินด้วยเบอร์โทรนี้เขาก็จะส่งรหัสนะครับกลับมายังโทรศัพท์ของท่านในเบอร์นี้แหละครับแล้วท่านก็เอารหัสนี้แหละครับเข้าไปล็อกอินเข้าดูชมฟรีครับ เอ ไอ เอส บริการลูกค้า สำหรับลูกค้า เอ เอส ชมฟรีนะครับ เนี่ยครับเป็นเป็นวิธีการที่เราจะได้รับชมอย่างสบายใจเพราะว่า ในรายการก็จะมีการบรรยายนะครับมีผู้บรรยายที่มีคุณภาพนะ ภาพภาพก็ดีฮะก็โอเคเลย ก็ดูได้อย่างสบายตาและมีผู้บรรยายที่โอเคครับใช้ได้เลย ก็ดูสนุกครับ ก็ติดตามกันแบบนี้แล้วกันนะครับในระยะนี้ ก็เราก็ต้องดูไปก็ต้องขอบคุณ เอ เอส ครับที่ถ่ายทอด ให้กับชาวไทยได้รับชมกันอาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ อาจจะลำบากหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดบางครั้งหลายๆคนก็ไม่เคยใช้แอปนะครับ ก็อาจจะดูยากหน่อยแต่ยังไงเราต้องเรียนรู้ครับ แต่ที่จริงแล้วนะจะให้ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีก็หวังว่าในวาระต่อไปนะครับยังมีอีกเยอะครับฟุตบอลไทยเนี่ยตอนนี้กำลังคึกคักเลยครับ ก็หวังว่าเราจะได้ดูการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีในระยะเวลาต่อไปครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์